ปัจจัยภายนอกก็อาจจะหมายถึงทรัพย์สินเงินทองผู้คนที่เกี่ยวข้องคำพูดคำจาหรืออากัปริยาของเขาดินฟ้าอากาศแล้วก็อาจจะรวมถึงโรคภัยแค่เจ็บที่เกิดขึ้นกับร่างกายก็ได้อันนี้เรียกว่าเป็นปัจจัยภายนอกส่วนปัจจัยภายในก็คือความรู้สึกนึกคิดหรือว่ามุมมองท่าทีของเรา คนเราเมื่อเกิดความทุกข์ขึ้นมาเกิดความกลัวเกิดความไม่พอใจขึ้นมาเรามักจะไปโทษสิ่งที่อยู่ข้างนอกไปโทษตัวบุคคลไปโทษการกระทําของเขาอาจจะไปโทษดินฟ้าอากาศเหตุการณ์บ้านเมืองอันนี้แต่ว่าเราลืมมองไปว่าถ้ามันมีแต่มือข้างเดียวมันไม่ดัง ตบมือไม่ดังมันต้องมีมืออีกข้างหนึง่งมืออีกข้างนั้นคือปัจจัยภายในนะก็คือความรู้สึกนึกคิดข,ของเรานั่นเองอรานี้มันก็อยู่ที่ว่าอะไรเป็นหลักอะไรเป็นรองส่วนใหญ่เราก็มองไปที่ข้างนอกว่าเนี่ยคือปัจจัยหลักแต่ที่จริงถ้าดูให้ดีส่วนใหญ่มันก็เกิดจากปัจจัยภายในหรือว่าความรู้สึกนึกคิดข,ของเรานั่นแหละที่เป็นตัวการสําคัญเป็นการเปิดช่องให้สิ่งภายนอกนี้เข้ามา กระทบกระแทกใจเราได้เสียงดังมันไม่ทําให้เราเป็นทุกข์ถ้าเกิดว่าเราไม่ไปยึดติดผูกติดกับเสียงนั้นแดดร้อนมันก็ทําให้แค่กายร้อนแต่ว่าไม่จาเป็นว่าใจต้องร้อนด้วยเวลาเจ็บเวลาป่วยกายกระสับกระส่ายแต่ว่าใจไม่จำเป็นนอกกระสับกระส่ายตามไปด้วยมีคนหนึ่งแกเป็นมะเร็งนะเป็นหมอเป็นหมอที่เก่งในเรื่องการผ่าตัดเป็นหมอด้านมะเร็งโดยตรง และเมื่อถึงคราวที่ตัวเองเป็นมะเร็งแกก็บอกว่าช่วงที่เป็นมะเร็งนี้เป็นช่วงที่สนุกมากเลยมันก็น่าแปลกนะว่าสนุกได้ยังไงมะเร็งนี่มันอันตรายถึงตายแกก็บอกว่ามันสนุกก็เพราะว่าได้มาศึกษาค้นคว้าว่ายาชนิดไหนที่มันรักษามะเร็งได้แกมีบําบัดชนิดใดที่มันรักษามะเร็งที่เกิดขึ้นกับแกได้ก็ได้ทดลองยาหลายชนิดเคมีหลายตัว ก็เกิดความเรียกว่าเกิดความรู้มากมายและสุดท้ายก็พบว่าไอเคมีบําบัดทั้งหลายทั้งปวงนี่มันรักษาโรคแกไม่ได้เลยขนาดรู้ว่ารักษาไม่ได้หมายความว่าต้องตายเพราะม,มนเล็งแกก็ยังรู้สึกว่ามันสนุกนะที่ได้ศึกษาค้นคว้าทดลองกับตัวเองแกบอกถึงขั้นว่ามันสนุกกว่าตอนที่ไปเล่นกีฬาหรือไปเที่ยวซะอีกไว้ก่อนไปร้องเพลงนะร้องเพลงไปเที่ยวเล่นกีฬามันก็ไม่สนุกเท่า เท่ากับตอนที่ป่วยแล้วก็ทดลองยาที่มารักษาตัวมันสนุกตรงที่ว่าได้ตอบสนองความใยรู้และได้ความรู้และคนเราความสุขมันมาได้หลายทางอย่างที่พูดไ้แล้วมันไม่ได้ว่าความสุขต้องมาจากวัตถุอย่างเดียวความอาจจะเกิดจากการที่ได้ค้นพบความรู้ที่มันตอบสนองความอยากรู้อยากเห็นหรือความใยรู้แล้คนที่ชอบใยรู้นี่เขาก็จะมีความสุขกับการอ่านหนังสือกับการค้นคว้า กับการค้นหาความจริงทางหน้าที่ความจริงบางอย่างมันก็มันต้องเอาชีวิตของตัวเองเป็นเดิมพันหมอพี่แกตอนนี้เกชียตไปแล้วนะแต่ก็เป็นตัวอย่างว่าคนเราไม่ใช่ว่าป่วยเป็นมะเร็งแล้วมันจะทุกข์เสมอไปมะเร็งนั้นมันก็เป็นปัจจัยภายนอกก้อนมะเร็งที่มันเกิดขึ้นกับร่างกายเรามันปัจจัยภายนอกแต่ว่ามันจะทุกข์หรือไม่ต้องขึ้นอยู่กับความรู้สึกนึกคิดหรือมุมมองด้วยพู้เจ้าตรัสว่า ยาพิษเนี่ยมันไม่เป็นอันตรายถ้าหากว่ามือที่ไปจับยาพิษนั้นเนี่ยไม่มีแผลแต่ถ้ามือมีแผลเมื่อไหร่ยาพิษมันถึงจะเป็นอันตรายยาพิษเนี่ยคือปัจจัยภายนอกก็หมายถึงเหตุการณ์ที่มากระทบกับเรานะซึ่งมันไม่น่าพอใจแต่ว่าจะทําให้เราทุกข์หรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับว่าใจเรามีแผลหรือเปล่าถ้าใจเรามีแผลก็เปิดช่องให้พิษเข้ามาได้แต่ถ้าใจไม่มีแผล เจออะไรก็ไม่ไมทำให้ทุกข์ไดนะ้เจอคำตำหนิพัดพลากสูญเสียเจ็บไข้ได้ป่วยมันก็ไม่ทำให้เป็นทุกข์ได้เพราะว่าใจไม่เปิดช่องนะทุกวันนี้เนี่ยเวลาเราทุกข์เนี่ยเราต้องถามว่าใจเราเนี่ยเปิดช่องให้ความทุกข์มันเข้ามาถึงใจหรือเปล่านะอย่าไปโทษข้างนอกอย่างเดียวอย่าไปโทษสิ่งต่างๆภายนอกอย่างเดียวเราต้องย้อนกลับมาดูว่าเป็นเพราะใจเรามันไปยอมให้ความทุกข์เข้ามาหรือเปล่า ถ้าใจเราไม่ยอมไม่เข้ามามันก็ติดอยู่แค่กายเท่านั้นแหละมันก็ติดอยู่แค่ตาที่แค่หูแค่จมูกแค่นั้นแหละมันไปไม่ถึงใจแต่ที่มันข้ามจากตาเข้ามาถึงใจข้ามจากหูเข้ามาถึงใจได้เพราะว่าใจเราเปิดช่องเองนะเรียกว่าเป็นใจที่มีแผลมันก็เหมือนกับหลังคาเนี่ยถ้าหลังคามันดีแน่นหนาเนี่ยฝนตกมามันก็ไม่มีทางที่จะฝนจะรั่วซึมได้ ถ้าฝนรั่วซึมได้มึงอย่าไปโทษฝนนะมันไปต้องโทษว่าเป็นเพราะเราปล่อยให้หลังคามันั่วเองโทษฝนไม่มีประโยชน์ต้องดูที่ว่าเรานี่รรบผิดชอบดูแลจัดการหลังคาให้มันเรียบร้อยหรือเปล่าถ้าคนเราส่วนใหญ่ก็มักจะไปโทษภายนอกลืมมองมาที่ตัวเราเองเวลาเราชี้นิ้วกล่าวหาใครนะเราชีเ้เพียงแค่นิ้วเดียวคือนิ้วชี้อีก3นิ้วมันชี้มาที่เรานะว่าว่าเราก็มีส่วนเหมือนกัน แล้วความทุกข์ก็เป็นอย่างนี้บางครั้งเนี่ยแม้แต่ของที่ไม่มีพิษไม่มีภัยอะไรแต่ว่าก็ทําให้เราเป็นทุกข์ได้เหมือนกันนะเ,เปรียบเทียบมันก็ว่าละอองเกสรหรือว่าฝุ่นหรืออาหารบางชนิดเนี่ยมันก็ไม่มีพิษไม่มีภยัยมีประโยชน์ด้วยอาหารแต่ว่าทําไมคนบางคนเนี่ยถึงกับแพ้บางคนแพ้เกลือบางคนแพ้ฝุ่นละออง บางคนแพ้และอองเกสรถ้าน้งคิ้มาไม่นำม,มีพิดมีภัยอะไรเลยแต่ทาไมถึงแพนะ้ก็เพราะว่าภูมิคุ้มกันในร่างกายของเรานี่มันมันตื่นตัวเกินเหตุมันตื่นตัวเกินเหต,ต,ต,เเหตุจะเริว่มีคิดตกใจก็ได้นะพอแค่ฝุ่นละอองหรือละอองเกสรเข้ามาในร่างกายมันก็ตกใจแล้วมันตกใจแล้วมันก็เลยปั่นป่วนเป็นการใหญ่ทําให้น้ามูกไหล ทำให้หัวใจเต้นแรงหรือบางทีก็ทําให้กล้ามเนื้อบีบรัดนะจนบางคนล้มป่วยหรือช็อกไปก็มีทั้งทั้งที่ลองเกรสรก็ไม่มีอะไรบางคนแพ้พวกของพวกอาหารทะเลอาหารทะเลก็ไม่มีอะไรแต่ก็แพ้ได้อันนี้จะโทษอะไรจะโทษลองเกรสรได้ไหมจะโทษฝุ่นละอองได้ไหมจะโทษอาหารทะเลได้ไมมันก็โทษได้ไม่เต็มปาก เพราะามันไม่มีอันตรายเลยแต่เป็นเพราะว่าภูมิคุ้มกันในร่างกายของเรานะมันตื่นตัวเกินไปมันตื่นกลัวมากเกินไปเกินเหตุอันนี้ก็ก็เหมือนกับจิตใจของเราบางทีจิตใจเรามันตื่นกลัวเกินเหตุของธรรมดาธรรมดาไม่มีอะไรก็กลัวอย่างอยู่ในป่าเงี้ยอยู่ในกุฏิอยู่ในวัดเงี้ยนะหลายคนก็อยู่คนเดียวไม่ได้โดยเพราะเวลาค่ําคืนถามว่าข้างนอกมีอันตรายหรือเปล่าก็ไม่มีอะไร ไม่มีผู้ร้ายไม่มีสัตว์ร้ายแล้วก็ไม่มีผีนะแต่ว่าใจเรามันไม่กลัวไปเองจนนอนไม่หลับเสียงใบไม้ตกกระทบหลังคาก็นอนไม่หลับมันจะไปโทษใบไม้ก็ไม่ได้นะต้องโทษใจของเราแต่เราก็มักจะไม่ค่อยกลับมาดูใจของเราเท่าไหร่เราก็เพ่งโทษออกไปข้างนอกตลอดเวลาถ้าเกิดว่าเราเรามาเรามาฝึกปฏิบัติเนี่ยนะมันก็เป็นการพยายามสร้างนิสัยของเรา นะให้หันมาหันมาดูใจของเรามากขึ้นแล้วก็ดูว่าใจของเรานี่มันเป็นตัวกาหรือเปล่าความเจ็บความป่วยนะก็เมื่อความทุกเนี่ยโยครคภัยไข้เจ็บหลายโรคมันก็เกิดจากปัจจัยภายในนะมันไม่ใช่เกิดจากปัจจัยภายนอกแม้แต่แบคทีเรียหรือว่าวรลัสหลายชนิดที่ใครๆบอกว่ามันทาให้เจ็บให้ป่วยเนี่ยที่จริงตัวมันเองเนี่ยตัวไวรัสตัวแบคทีเรียพวกนี้มันก็ไม่ได้ทําให้เจ็บป่วยคือมันไม่มีพิษ แต่ว่าร่างกายของเราผูกกันในร่างกายของเราเนี่ยพอมันเจอพวกแบคทีเรียไวรัสบางชนิดเขามามันก็ตกใจตกใจตื่นตัวเป็นการใหญ่นะแล้วก็เข้าไปก่อปฏิกิริยาเนะพื่อจะไปจัดการกับแบคทีเรียหรือไวรัสแต่ว่ามันทําเกินไปก็ทําให้ร่างกายของเราแย่อย่างเช่นโรคหวัดนกโรคซาเนี่ยเวลาผ่าตัดคนที่ตายเพราะโรคนี้นี่จะเห็นเลยว่าโอ้ย ปอดนี่มันยุบแย่ไปหมดเลยปลอดนี่มันเลวหมดนเลยไม่มีชิดด้นดีเลือดโซม,มที่ปอดถูกทําลายนี่ถามว่าเพราะอะไรไม่ใช่เพราะไวรัสนะไม่ใช่เพราะเชื้อสาโรคสานะหรือวัณโรคแต่เป็นเพราะว่าไอภูมิคุ้มกันในร่างกายเราเนี่ยมันขยันเกินเหตุมันเข้าไปทําลายเนื้อเยื่อในปอดพวกไวรัสนี่มันก็ซ่อนอยู่ในเนื้อเยื่อไอพวกภูมิคุ้มกันมันก็ไม่ฟังอีลาค่าล,ล้และมันก็ถลม่มลงไปเลย เหมือนกับมีโจรอยู่ในหมู่บ้านโจรจับตัวประกันอยู่ในหมู่บ้านหลบซ่อนในหมู่บ้านแทนที่จะไปลากมากับใช้ระเบิดกับใช้ปืนใหญ่กับใช้เครื่องบินไปถลม่มพังหมดเลยหมู่บ้านคนธรรมดาก็ตายด้วยโจรก็ตายด้วยมันเกินเหตุนะคือไม่ต้องใช้ปืนใหญ่ไม่ต้องใช้เครื่องบินไปถล่มก็ได้แก้ไปเจรจาหรือว่าส่งคนเข้าไปในในบ้านหลังนั้นมันก็แก้ปัญหาได้ แต่นี่มันตื่นตกใจเกินเหตุใจเราก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันนะมันไม่ใช่แค่ภูมิคุ้มกันในร่างกายเราเป็นอย่างนี้ใจของเราก็เหมือนกันมันมีปฏิกิริยาเกินเหตุนะบางทีเขาพูดไม่ได้ตําหนิอะไรเรารุนแรงแต่ว่าเราก็เก็บเอาไปคิดเราทักเขาเราเขาไม่ทักเราเราก็เก็บเอาไปคิดว่าเขาโกรธเราหรือเปล่าก็คิดเป็นวันเป็นคืนก็มีหรือที่ชอบยกตัวอยา่างคนที่เป็นสิวอ่ะสิวมั่ไม่มีอะไรนะสิวนี่มันก็ไม่ทําให้คนเราตายได้ แต่คนที่ฆ่าตัวตายเพราะสิวนี้ก็มีอยู่แต่ว่าฆ่าตัวตายเพราะสิวจริงหรือเปล่าจริงไม่ใช่แต่ที่จริงสาเหตุจริงๆคือจิตใจที่มันมีความรังเกียจมีความรู้สึกมีปฏิกิริยาต่อสิวต่อเม็ดสิวบนใบหน้าของตัวถ้าสิวมันไม่ทําให้ใครตายได้แต่ความเกลียดสิวมันทําให้ทนเห็นตัวเองเป็นสิวไม่ได้นะเวลาไปไหนเห็นคนเขามองตัวเองก็ไปคิดว่า ตัวเองขี้ดือขี้เลยนะเขามองซิวของตัวเองที่จริงเขาไม่ได้มองอะไรเท่าไหร่แต่ใจคิดไปเองใจมันปรุงแต่งนะไอ้จิตที่ปรุงแต่งนี่แหละคือจิตที่เป็นปัญหาแล้วเราก็ปล่อยให้จิตมันปรุงแต่งเรื่อยไปเพราะเราไม่กลับมารู้ทันจิตใจของเราไอ้เรื่องที่ไม่เป็นเรื่องมันก็เลยกลายเป็นเรื่องขึ้นมาสอบเข้าเอ็นชันไม่ได้ก็ขาดตัวตายสอบได้คะแนนต่ำกว่าที่ต้องการ อยากได้4ได้3.8ก็ค่าตัวตายก็มีเข้าวเหมาเาทไาลได้แม่ไม่มีเงินให้ค่าเราเรียนก็ค่าตัวตายอย่าไปโทษสิ่งภายนอกต้องโทษใจของเรานะที่มันมีความหมกมุ่นคุ้นคิดหรือว่าเกิดความยึดติดปรุงแต่งมากเกินไปเรื่องธรรมดาธรรมดาก็เลยทําให้คนเดือดร้อนได้อันนี้สิ่งที่เห็นเนี่ยมันไม่ทําร้ายเรามากเท่ากับว่า ความคิดปรุงแต่งของเราหรือว่าปฏิกิริยาหรือความรู้สึกในใจนะของธรรมดาธรรมดาก็ทำให้คนบางคนเป็นทุกข์ได้แต่ว่าสำหรับบางคนก็หัวเราะได้นะว่าเป็นเรื่องธรรมดาปฏิกิริยาที่ออกมาแตกต่างกันเนี่ยมันไม่ใช่อะไรแต่มันเพราะออกมาจากใจที่มองไม่เหมือนกันโดยเพราะถ้าเกิดเรามีความรู้สึกหลังเกหรืมมีความรู้สึกเป็นปฏิปักษ์สิ่งต่างๆเนี่ยมันก็จะทำให้เราทุกข์ได้ง่าย แต่ถ้าไม่จริงไม่จังกับมันมันก็ไม่ทุกนะในทํานองเดียวกันเวลาใครทําอะไรกับเราก็อาจจะทําด้วยใจที่มุ่งร้ายหรือว่าไม่ได้ตั้งใจนั้นถ้าเราไปจริงจังกับเขาเราก็ทุกนะแต่ถ้าเราไม่จริงจังปล่อยผ่านเลยไปมันก็ไม่ทุกมันก็อยู่แค่นี้แหละก็คือว่าจะจริงจังกับมันหรือเปล่าแต่ว่าถ้าเราไม่รู้ทันไม่รู้ทันจิตใจของเราเราก็จะเผลอไปจริงจังกับมันโดยที่เราไม่รู้ตัว แล้วเราก็โดนในความทุกข์อย่างนี้เล่นงานเอาณเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องฝึกหัดกลับมาดูใจของเราบ้างกลับมาสอนใจของเราบ้างอย่าไปดูที่คนอื่นอย่าไปเพ่งที่คนอื่นตลอดเวลาเพราะถ้าเราไม่รู้จักดูใจของเราแม้แต่สิ่งดีๆมันก็ทำให้เราเป็นทุกข์ได้ไม่ใช่แค่ยาพิษที่ทำให้เราเป็นอันตรายไม่ใช่แค่สิ่งที่ไม่มีพิษไ,ไม่มีภัยอย่าง ลราอองเกสอนที่จะทาให้เราเป็นทุกข์สิ่งดีๆถ้าไปเกี่ยวข้องกับมันไม่ถูกต้องก็เป็นทุกข์นะอย่างเช่นได้โชคได้ลาบมีชื่อมีเสียงก็ทําให้เป็นทุกข์ได้อย่างพวกที่ถูกหวยได้รางวัลที่หนึ่งขายที่ได้เงินเยอะๆพวกนี้เนี่ยแคกๆข,ขก็อยากอยากได้ได้เงินทีเดียวสิล้าน20ล้านนขกคขกก็อยากได้เงินนะแต่ว่าถ้าไปเกี่ยวข้องกับมันไม่เป็นก็เป็นทุกข์ได้ มีพ่อค้าเลขคนหนึ่งแกถูกลัเตีลางมัลที่หนึ่งได้ั้งยี่สิบล้านก็ขึ้นหน้านหนึ่งไทยรัฐเรียกว,ว่าชีวิตเปลี่ยนฉับพลันเลยจากพ่อค้าเลยนี่กลายเป็นเศรษฐีให้ผ่านไปไม่ถึงเดือนก็ขึ้นหน้านหนึ่งไทยรัฐอีกว่าพ่อค้าเล่ถูกหวย20ล้านซดยาพิษฆ่าตัวตายทำไมถึงสดยาพิษฆ่าตัวตายเพราะเครียดนะเพราะว่าได้เงินแล้วมีคนก็มาลุมขอขอ,อนี้ก็ให้บ้างไม่ให้บ้าง ไอ้คนที่ให้มันก็รู้สึกว่ามันได้น้อยถูกต้อง2ี่บล้านให้ฉันแค่แสนเดียวฉันควรจะได้มากกว่าน,นั้นบางคนก็โทรไปขู่ฆ่าว่าจะฆ่าทั้งผัวทั้งเมีย,ยเจ้าตัวเลยเครียดหนักไอ้เงินที่มีนี่ก็มันเลยกลายเป็นทุกขลากก็เลยสดยาพิษแต่ว่าลูกมาช่วยไปได้ทันหนังสือพิมพ์ไปสัมภาษณ์ที่ข้างเตียงเขาก็บอกว่าให้ตอนเป็นพ่อค้าเรนี มีความสุขกว่าเป็นไหนไหนตอนเป็นพ่อค้าเลยหาชาวกินขํามีความสุขกว่าเป็นไหนไหนอันนี้บางทีคนเราได้โชคนี่มันกลายเป็นเคราะห์นะเพราะโชคกับเคราะห์นี่มันใกล้กันมากอย่างผู้ที่ได้เหรียญทองโอลิมปิกเหรียญเงินโอลิมปิกเลยเพอนักมวยนี่เสียคนไปท้าทุกคนเลยเสียคนไปเป็นหนี้เป็นสินจากคนที่เป็นเศรษฐีฉับพลันก็กลายเป็นคนมีหนี้สินลุงลัง เสียพูดเสียคนเสียชื่อเสียเสียงเสียเพื่อน mm. เรียกทบทุกคนก็ว่าได้อันนี้เพราะอะไรนะมันไม่ใช่เพราะเงินหรอกไม่ใช่เพราะชื่อเสียงที่ได้มาหอกแต่เป็นเพราะใจที่มันมันไม่รู้จักวางไว้ให้ถูกวางไว้ให้เป็นมันก็เลยหลงตัวลืมตนเกิดความประมาทนิสัยที่เคยดีๆก็กลายเป็นนิสัยเสียไปก็คือไปเล่นการพน,นันบางคนเล่นถึงสองล้านสมล้านก็มี ไม่รู้เล่นกันได้ยังไงอันนี้เพราะมีเงินมากเพราะว่ารวยเร็วลักษณะแบบนี้เราก็เรียกว่าเหมือนกับสามล้อถูกหวยแต่ที่จริงความพู่แันนี้มันก็เหมือนกับดูถูกสามล้อนะแต่ว่ามันก็มักจะเป็นอย่างนั้นคือว่าคนที่จนแล้วถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งมันก็ตั้งหลักไม่ทันเั้นใครที่อยากถูกหวยรวยรวยเบอร์นี่ก็ต้องระวังนะอาจจะเกิดทุกขลาบไปโดยไม่รู้ตัวอยู่แบบนี้หาชอบกินข้ามบางทียัง มีความสุขกว่าเะอีกอันนี้พระเจ้าก็เคยตรัสไว้ว่าแม้ไอ้ของที่ดีๆที่มีประโยชน์มันก็ต้องระวังเกี่ยวข้องไม่เป็นก็ก็เจ็บตัวได้อย่างเช่นพระองค์ตัดเป็นภาษิตว่ายาคาที่จับไว้ไม่ดีนะย่อมบาดมือได้ชั้นใดนะแม้แต่เพศสมณนะหรือชีวิตพรหมจรรย์ถ้าปฏิบัติไม่ดีก็ฉุดลงนรกชั้นนั้นถ้าเป็นพระหรือว่าเป็นนักปฏิบัติธรรมหรือว่า มาดำเนินชีวิตพรหมจรรย์ถือศีลนี่ไม่ใช่ว่าจะปลอดภัยเสมอไปนะบางทีมันทําให้ตกนรกได้เป็นพาแล้วก็อย่างเช่นเป็นพาแล้วก็หลงในลาบสักการละนะเผิดในลาบสักการะก็เลยต้มตุนชาวบ้านแทนที่ชีวิตจะเจริญก็กลับกลายเป็นตกต่ำแ้นสิ่งดีๆเนี่ยถ้าเกี่ยวข้องกับมาไม่เป็นก็เป็นโทษนะใครๆก็อยากจะได้สิ่งดีๆให้เกิดขึ้นกับชีวิตมีเงินมีทองมีชื่อมีเสียงมีความสําเร็จ แต่ถ้าเราไม่รู้จักเกี่ยวข้องกับมันเราเองนี่แหละจะเดือดร้อนแม้แต่ธรรมะหรือว่าเพศธมศรมชาร์หรือว่าสมณเพศหรือว่าพันเหลืองนี่ก็เหมือนกันอันตรายเหมือนกันจริงมันไม่อันตรายเราแต่ใจเราต่างหากที่มันไม่ไม่ฉลาดมันประมาทมันก็เลยทําสิ่งดีๆให้กลายเป็นของเสียไปเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปหลงเพลินกับสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นกับเราหรือว่าอย่าไปคิดแต่แสวงหาอยากจะได้สิ่งดีๆให้เกิดขึ้นกับเราโดยที่ใจเรา มันยังไม่พร้อมหรือโดยที่ยังไม่ได้ดูที่ใจของเราว่าแล้วใจเราละ่ะเราพร้อมหรือ,อยังถ้าใจเราพร้อมเนี่ยอะไรที่เกิดขึ้นกับเรานะเราก็ไม่กลัวเพราะว่าเราก็สามารถจะเปลี่ยนของเสียให้เป็นของดีได้เวลาเราจะไปขอพรเนี่ยอย่าไปขอพรที่มันเป็นวัตถุหรือปัจจัยภายนอกมากถ้าจะขอพรก็ขอให้เกิดสิ่งดีๆขึ้นมาในชีวิตจิตใจของเราจะดีกว่า แต่ส่วนใหญ่ก็ไปขอพรอว่าขอให้มีอายุวันน่าสุขาพาันละขอให้มีทรัพย์สินเงินทองแต่ไม่ได้ดูว่าเราจ่ายเราพร้อมหรือยังถ้าเกิดได้สิ่งเหล่านี้มาอาจจะเหมือนกับสามล้อถูกหวยก็ได้คือว่าชีวิตตกต่ำย่ำแย่กว่าเดิมแทนที่จะคิดว่าขอให้มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับชีวิตของฉันน่าจะมองว่าเออทําไงจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับจิตใจจิตใจของฉนของฉันบ้างพยายามทําให้เกิดมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับจิตใจ มีชาดกเรื่องหนึ่งที่พูดถึงพระโพธิสัตว์พระโพธิสัตว์ก็คือผู้ที่ทยียบังเกิดเป็นพระพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์ในสมัยหนึ่งก็เกิดเป็นฤาษีนะเป็นดาบทนะบำเพ็ญตบะจนกระทั่งพระอินนีนะรัตธานับถือก็เสด็จมาแล้วก็บอกว่าจะให้พรสิระการพรอะไรก็ได้ว่าเมื่อเลยจะให้ทุกอย่างนะถ้าเป็นเราเราจะคิดขอพรอะไร ผมมีเรื่องที่จะขอจะย้ายไปหมดเลยสี่ข้ออาจจะไม่พอก็ได้สีข่ขอดูเหมือนเยอะแต่ขามจริงไม่พอนะเพราะมันมีของอยากได้เยอะปรากฏว่าฤาษีท่านนี้ท่านบอกว่าขอหนึ่งไม่โลภสองไม่เกิดโทสะสามไม่เกิดสิเนหาสีไม่มีความหลงปรากฏว่าท้าวักการหรือพระอินทร์ให้ไม่ได้เพราะว่าเรื่องแบบนี้ต้องทําเองแต่ท่านขอนี่ถูกแล้วเพราะว่า คนเราถ้าไม่มีโลภไม่มีความโกรธไม่มีความหลงไม่มีความยึดติดที่รว่าสินเนหามันก็ไม่มีทางที่จะทุกข์ได้ไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นก็ไม่มีทางที่จะทุกข์ได้เพราะว่าจิตปล่อยวางหมดแล้วนี่แล้วพวกเราเนี่ยนะน่าจะหันมาสนใจกับเรื่องจิตเรื่องใจของตัวเองแบบนี้บ้างหันมาทําให้เรามีสิ่งดีๆที่เป็นของประเสริฐจริงๆก็คือคุณภาพจิตที่มีสติมีปัญญา รู้จักเท่าทันในสุขและทุกข์ที่เกิดขึ้นรู้จักเท่าทันในอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดที่เกิดขึ้นถ้าเราเท่าทันมันแล้วนะมันก็ไม่มีอกุศลอกุศลธรรมเกิดขึ้นหรืองอกงามในใจของเราได้แม้จะเจอสิ่งที่ไม่พึงปรารถนาแม้ว่าจะสูญเสียเสื่อมลาบเสื่อมยศซึ่งเป็นธรรมดาโลกเราก็หัวเราเยาะมันได้ว่าเออมันเป็นเช่นนั้นเองเราไม่ทุกข์กับมัน นะเพราะว่าเราไม่ได้ติดยึดมันตั้งแต่แรกเราไม่ได้เพิ่มเปิดลงไหลมันตั้งแต่แรกและจิตที่รู้จักหันมาเท่าทันตัวเองคือจิตที่ฉลาดในการมองด้านในนะไม่ใช่เพลยับการมองด้านนอกอย่างเดียวไอ้เรื่องด้านนอกนี่มันมีตาหูจมูกลิ้นกายไว้คอยดูแลคอยป้องกันอยู่แล้วตาหูจมูกลิ้นกายนี่ก็คอยป้องกันภัยภายนอกไม่ว่าจะเป็นสัตว์ร้ายไม่ว่าจะเป็นคนร้ายไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ที่ขับมาพุ่งชนเอา้าวล้วก็หลบ เพราะเรามีตาเรามีามีหูเรามีจมกูกเรามีลิ้นเรามีกายแต่อันตรายภายในเนี่ยมันไม่มีอะไรที่จะมาเฝ้าดูได้นอกจากใจทุกวันนี้เรามองภายนอกแต่เราลืมใจก็ปล่อยให้พิษภัยเกิดขึ้นกับจิตใจของเราโลภเอ่ยโกรธเอ่ยหลงเอ่ยความเศร้าวความโศกค,ความเสียใจมันประดังประเดเข้ามาในใจแต่เราไม่ทันรู้ไม่ทันเห็นเพราะว่า ไปสนใจแต่เรื่องข้างนอกไม่ใช่แค่ตาไม่ใช่แค่หูไม่ใช่แค่จมูกไม่ใช่แค่ลิ้นไม่ใช่แค่กายที่ไปสนใจข้างนอกใจมันก็เพ่งออกนอ,อกด้วยมันก็เลยลืมลืมมองเห็นอันตรายที่เกิดขึ้นกับภายในอันนี้ก็คนเราเป็นทุกข์เพราะเหตุน,นี้เยอะอันนี้แหละที่เรียกว่าเป็นมือที่ยังมีแผลเมื่อมือมีแผลมันก็ไปถูกยาพิษก็เป็นอันตรายหรือถึงจะไม่โดนยาพิษนะเจอแค่และอองเกสร หรือว่าเจออะไรเบาๆดูมือที่มีแผลเนี่ยมันไปถูกอะไรก็เจ็บทั้งนั้นแหละมีใครมาแตะมาถูกก็เจ็บแล้วไม่ต้องร้อยถึงยาพิษหรอกอันนี้แหละให้เราพอลองฝึกรักษาใจของเราไม่ให้มีแผลให้เป็นใจที่ฉลาดที่มีสติปัญญาคุ้มกันอันนี้ก็จะช่วยทําให้ความทุกข์จากภายนอกมันเข้ามาถึงใจเราไม่ได้มันอยู่ที่ตาหูจมูกลิ้นกายเท่านั้นแหละ